สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop กลับมาพบกันอีกแล้วนะ วันนี้พี่แอนมาพร้อมกับกล่องนี้นะคะ D-S D ศูนย์สอง เป็นชุดเริ่มต้นเล่นได้เลยของ Vanguard Overdress นะคะ เป็นกล่องที่ สอง แล้ว หลังจากคลิปที่แล้วรีวิว D-S D ศูนย์หนึ่ง สีแดงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ คราวนี้ถึงคราวของกล่องที่ สอง กันบ้าง แล้วก็เซตนี้นะ ถ้าเกิดน้องๆอยากได้นะ ออกมาทั้งหมด ห้า สีด้วยกัน มี ศูนย์สอง ศูนย์หนึ่ง สีแดง ศูนย์สอง สีม่วง ศูนย์สาม สีเหลือง เคเทอร์แซงทัวรี่นะคะ ศูนย์สี่ สีเขียวสโตเคีย และ ศูนย์ห้า สีเทาบันเกตนะ ออกมาเป็นเซตชุดเริ่มต้น ห้า แบบ ห้า สีกันเลย กล่องนี้จะมารีวิวของ ศูนย์สอง D-S D ศูนย์สอง สีม่วง Dark State กันบ้างนะคะอันนี้ก็เป็นชุดเริ่มต้นเล่นได้เลย Nation Dark State ห้าสิบเอ็ด ใบนะ ถ้าน้องอยากรู้แล้วว่า deck นี้จะเก่งขนาดไหนนะ ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้พี่แอร์นะ แล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกด subscribe พร้อมกระดิ่งกิ๊งๆข้างๆ subscribe นะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาจะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย เริ่มต้นมาด้วยอันนี้เลยนะคะ Diabolos Violent Blues นะ เป็น deck boost นั่นเองของดันจินะคะ คนนี้เลย ให้มาเป็นฟอยล์หนึ่งใบไม่ฟอยล์สามใบก็พร้อมเล่นได้เลยนะคะสำหรับเกรดสามของ Vanguard Overdress นะ จะมี Twin Drive แล้วก็ Persona Life ด้วย Persona Life เนี่ยเป็นกฎพิเศษเพิ่มขึ้นมาของ Vanguard Overdress นะคะ ถ้าเกิด ride เกรดสามหน้าเดียวกันนะ ก็จะได้แถวหน้าบวก หมื่น ทุกใบไปเลย มี skill Auto Vanguard เมื่อเริ่มต้น ride phase ของคุณ คุณจะเข้าสู่สถานะพลังบุกชั่วอึดใจ จนจบ turn อ่ะ มาดูกันพลังบุกชั่วอึดใจคืออะไร unit บางตัวจะได้รับการเสริมพลังเมื่อคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ แล้วก็มี skill Auto Vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ soul blast ห้า stand rear guard แถวหน้าทั้งหมดของคุณ โอ้ stand รัวๆเลยนะ แต่ soul blast ห้านะ ก็ต้องดูกันว่าจะ soul blast ได้มากแค่ไหนจากต้อง soul charge เข้าไปก่อนนะ มี skill พิเศษของ Vanguard Overdress นะ เรียกว่า skill พิเศษหรือเรียกว่ากฎเลยก็ได้นะ Vanguard Overdress เนี่ยจะมีกฎ ride deck นะคะ ก็ป้องกันการ school เกรดในเริ่มต้นเกมนะ เราสามารถดึงการ์ดเกรดสาม เกรดสอง เกรดหนึ่งแบบละหนึ่งใบนะ ไปไว้ที่ ride deck นะคะ พอเข้า turn เราจะ ride นะ สามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วเอาลงมา ride ได้เลยนะ ก็จะไม่มีทาง school เกรดและจะได้ ride ได้เล่นการ์ดเกรดหนึ่งเกรดสองเกรดสามที่เราอยากเล่นแน่นอน มาดูที่เกรดสองกันบ้างนะ กับ Diabolos Anger Richard Auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง Vanguard นำ rear guard ของคุณเข้าสู่ soul และจั่วการ์ดหนึ่งใบนี่ก็เพิ่ม soul ให้เลย Continue rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน นี่ได้บวก ห้าพัน ไปเลยเกรดหนึ่งกับ Diabolos Bad Steve auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง vanguard เลือกการ์ดจาก soul คุณหนึ่งใบ call การ์ดใบนั้นลงช่อง rear guard แถวหลังช่องกลางของคุณและ soul charge หนึ่งนะ ก็คือเอาเกรดศูนย์ลงมาเป็นแถวหลังช่องกลางนะ แล้วได้ soul charge แทนไปหนึ่งนะคะ แล้วก็ Continue rear guard ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ unit นี้ได้รับพลังบวก ห้าพัน แล้วก็เป็นตัวเริ่มกันบ้างกับ Diabolos Innocent Mat นะคะ auto เมื่อ unit นี้ถูก ride ทับ ถ้าคุณเริ่มหลังได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ ต่อมาที่เกรดสามกับ unit โคลอซัสแห่งหมัดธรณีสะเทือน auto เมื่อ unit นี้ลงสนามบนช่อง rear guard soul charge หนึ่งจากนั้นถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจ counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับพลังบวก หมื่นห้าพัน จนจบ turn โอ้โหตัวนี้ตัวเดียวก็ สองหมื่นแปดพัน เลยนะ พลังอย่างเยอะเลย นี่ให้มาสี่ใบ นายน้อยแห่งน้ำแข็งทมิฬไอเซอร์อันนี้เป็นเกรดสองพลัง หมื่น ไม่มี skill อะไรนะคะสามใบ Steam Gunner Brody auto เมื่อ unit นี้เข้าสู่ช่อง guardian ของคุณ counter blast หนึ่ง unit นี้ได้รับการ์ดบวก ห้าพัน จนจบการต่อสู้ สาม ใบ Acrobat Presenter auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตีหรือ boost ถ้า vanguard ของคุณเป็น Diabolos Violent Boost Soul Charge หนึ่ง ถ้าคุณอยู่ในสถานะพลังบุกชั่วอึดใจได้ soul charge เพิ่มอีกหนึ่งโอ้ได้ soul สองไปเลยนะ ถ้าเกิดมีพลังบุกมันก็ได้อยู่แล้วนะ เพราะว่ามันไม่ต้องมีเงื่อนไขอะไรเลย อยู่ดีๆ เพิ่มต้น ride phase ก็ได้พลังบุกชั่วอึดใจขึ้นมาเลย นี่ให้มาสี่ใบไซคลิกพิมามิรันดานะคะ นี่เป็น Perfect Guard นะ ทิ้งการ์ดหนึ่งใบก็ได้การ์ดแบบ Perfect ไม่ถูกฮิตจนจบการต่อสู้เลย ได้มาสี่ใบ
กล่อง VG Card Shop Collection ใหม่ สีดำทองสุดเท่ เคลือบเงากันน้ำ ไซส์ใหญ่จุใจ สั่งซื้อได้ที่ vgcardshop ดอท คอม
ต่อมาเป็นราชาภูตแห่งความมุ่งมั่นออบาเรียอันนี้เป็น Over Trigger นะคะ เป็น trigger พิเศษของ Vanguard Overdress นะ ใส่ได้เพียงหนึ่งใบนะ ถ้าเกิดเรา drive check ได้มาปุ๊บ จะเอาการ์ดนี้ออกจากเกมและได้จั่วการ์ดหนึ่งใบ และเลือกการ์ดหนึ่งใบของเราบวกพลัง ร้อย ล้าน และถ้าเกิดได้เช็คขึ้นมาก็ได้อยู่แล้วนะ ก็คือถ้าได้เช็คออกมาได้ข้างบนได้ข้างล่างด้วย และได้บวกร้อยล้านด้วยนะ ก็คือได้บวกร้อยล้านถึงสองใบได้จั่วหนึ่งใบเอาใบนี้ออกนอกเกมนะคะ จะได้เช็คตอนตีก็ได้ หรือจะได้เช็คก่อนกันก็ยิ่งโหดนะคะ ออกจากเกมแปลว่าได้ฮิวฟรีๆหนึ่งเลย แต่ถ้าเกิดถูกขึ้นมือก็เอาไปการ์ดห้าพันได้ Diabolos Girl ไม่ไม่อันนี้เป็น Critical Trigger ให้มาสี่ใบ Diabolos Boy Jack อันนี้เป็น Draw Trigger มาสี่ใบ Diabolos Officer Gillian นะ อันนี้เป็น Front trigger นะคะ อันนี้ได้มา สาม ใบ front trigger ก็คือแถวหน้าบวกหมื่นทั้งแถวเลยนะ อันนี้ได้มา สาม ใบเพราะว่าโดน over trigger กินที่ไป หนึ่ง ใบเดียโบลอสเกอร์อาริอาน่านี้เป็น heal trigger นะคะให้มา สี่ ใบ แล้วก็เป็นออเดอร์นะบราเธอร์โซออเดอร์ก็อันนี้ตัวนี้ง่ายๆเลย soul charge สองนะคะ ให้มา สาม ใบ นี่เป็นการ์ดในกล่องนะ นอกจากนี้ยังมีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่อง แต่ละกล่องได้ไม่เหมือนกัน สุ่มจาก หก แบบนี้ ก็ใครอยากได้ก็สามารถซื้อไปลุ้นสุ่มกันได้นะ ซื้อกล่องเต็มๆก็จะได้ทั้งหมดนี้ แล้วก็ได้การ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องไปลุ้นด้วย แล้วก็เนื่องจากอันนี้เป็นชุดเริ่มก็จะมีสนามแถมให้ด้วยนะคะที่ร้านก็จะมีขายทั้งเป็นกล่องเต็ม กล่องแบบไม่มีสุ่มฟอยล์หลังกล่องก็จะได้เท่านี้ หรือการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องแยกใบก็ได้เช่นกันนะคะ อยากได้แบบไหนก็เลือกซื้อได้เลยที่ vg card shop dot com ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอร์นะคะสำหรับคลิปนี้ต้องไปก่อนแล้วพบกันใหม่กับคลิปหน้านะ บ๊ายบาย